วัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่วันที่1มกรานะคะ2568นะคะ เป็นไลฟ์แรกของปีของพี่แอ๋วเลยนะคะ สวัสดีเลยนะคะ สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ตลอดปีนะคะ สุขภาพแข็งแรงประสบแต่โชคลาภนะคะ คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนาทุกประการนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็มา F ต้นไม้สวยๆกับร้านพี่แอ๋วนะคะ พี่แอ๋วขอ นำเสนอด้วยคำคูณส้มนะคำคูณส้มนะต้นนี้คำคูณส้มนะคะ พี่แอ๋วขอแบ่งปันที่120 บาทนะคะคำคูณส้มฟอร์มใหญ่ๆนะคำคูณส้มนะคะ120 บาทนะคะสำหรับคำคูณส้มฟอร์มใหญ่ๆนะคะ ใบใหญ่เลยนะคะ ใบใหญ่ๆเลยนะคะ ก็สีเปิดสวยด้วยนะคะ120นะคะ120 บาทนะ ส่วนต้นนี้เป็นคำคูณชมพูนะคะคำคูณชมพูสีชมพูหวานๆเข้มๆนะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่120 บาทเช่นกันนะคะคำคูณชมพูนะคะ120ต้นนี้คือวิดุลีนะคะ วิดุลีฟอร์มนี้พี่แอ๋วขอแบ่งปันที่120เช่นกันนะคะ หลังใบแดงมากเลยนะคะ หลังใบน้องแดงอย่างนี้นะคะ ไม้ทั้งหมด10 กว่าใบนะคะ1หลอดด้วยนะคะ120 บาทนะคะสำหรับวิดุลีนะคะ วิดุลีฟอร์มนี้นะคะ120 บาทนะคะ120สีเปิดสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้นะพี่เอาไปดูใกล้ๆนะต้นนี้คืออัญมณี3สีนะคะ อัญมณี3สีฟอร์มนี้พี่เอาขอแบ่งปันที่90 บาทนะคะ90 บาทนะคะ อัญมณี3สีนะคะ90ค่ะ สวยลายวากิวด้วยนะคะต้นนี้คือเศรษฐีแสนร่ำรวยนะคะ เศรษฐีแสนร่ำรวยนะ คล้ายๆกับ รับเงินรับทองแต่น้องไม่ใช่นะคะ น้องคือเศรษฐีแสนร่ำรวยนะคะ พี่เอาขอแบ่งปันที่120 บาทนะคะ ต้นนี้120 บาทนะคะ ฟอร์มนี้120ค่ะ สวยมาก อัญมณี3สีฟอร์มนี้พี่เอาขอแบ่งปันที่120นะคะ ลายใบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ120 บาทนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆ120ต้นนี้คือมณีรุ่งเรืองนะคะมณีรุ่งเรืองฟอร์มนี้นะพี่ขอแบ่งปันที่90 บาทนะคะมณีรุ่งเรืองนะคะ90 บาทนะคะมณีรุ่งเรือง90นะคะ90 บาท อัญมณี3สีฟอร์มนี้พี่ขอแบ่งปันที่90 บาทเช่นกันนะคะพูดถึงก็ฟอร์มใหญ่อยู่นะ90 บาทนะคะแต่สีน้องยังไม่เปิดเต็มที่นะบางใบเนี่ยเปิดสีแบบนี้แล้วนะคะ90 บาทนะคะอัญมณี3สีนะคะต้นนี้คือเศรษฐีบางใหญ่นะคะ ใบสีโอโรสนะคะ ลาย เขียว นะคะ เม็ดสีเขียวแล้วก็แต้มด้วย พื้นใบเป็นสีโอรสนะคะเศรษฐีบางใหญ่นะคะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่120นะคะเศรษฐีบางใหญ่120 บาทต้นนี้น้องคือตรีเพชรนะคะตรีเพชรนะตรีเพชรฟอร์มนี้นะคะสีชมพูหวานๆแบบนี้เลยนะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่150 บาทนะคะสำหรับตรีเพชรนะตรีเพชรสีชมพูหวานมากเลยนะคะสีชมพูสดเลยนะต้นจริงสีชมพูสดมากเลยนะคะ150 บาทนะคะตรีเพชรนะเก็บได้เก็บเลยนะตรีเพชร150นะคะ150 บาท ต้นถัดไปนะคะต้นนี้คือ สยามคอมแพคนะคะสยามคอมแพคสวยๆเลยนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะใบกลมๆน่ารักน่ารักนะคะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่120 บาทนะคะสยามคอมแพคฟอร์มกอนะ120นะคะ120 บาทกับใบกลมป๊อกเลยต้นนี้นะคะต้นนี้คือช้างแดงนะคะช้างแดงฟอร์มนี้นะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่120นะคะช้างแดงใบแดงแป๊ดเลยนะคะ120 บาทนะคะ120แต่ครั้งแรกพี่แอ๋วว่าเป็นสุขสมแต่ทีนึงก็ ช้างมากกว่านะคะ120 บาทนะคะ120นะคะสีสวยลายสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้คืออาลาดินนะคะอาลาดินฟอร์ม2ต้นเลยนะคะสีเปิดสวยมากเลยนะคะอาลาดินฟอร์มนี้พี่แอ๋วขอแบ่งปันที่120นะคะอาลาดิน120 บาทต้นนี้คือเศรษฐีสโลธรนะคะสโลธรนะคล้ายๆกับ ยูนิคอร์นมากเลยนะคะ แต่ทางสวนบอกพี่แอ๋วว่า เศรษฐีสโลธรนะคะลูกค้าเปลี่ยนต้นเลยพี่แอ๋วบอกลูกค้าคนว่าหมดไปแล้วนะคะลูกค้าก็เปลี่ยนเอาต้นอื่นนะต้นนี้พี่แอ๋วก็ให้ที่120 บาทนะคะเศรษฐีสโลธรนะคะ120นะคะ120ค่ะต้นนี้หน้าไม้สวยมากเลยนะคะแล้วก็ต้นโตด้วยนะน้องคือคิงนะคะคิงนะคิงฟอร์มนี้นะพี่แอ๋วขอแบ่งปันที่180นะวันก่อนพี่แอ๋วบอกไปราคาได้ไม่แน่ใจนะคิงฟอร์มนี้180 บาทนะคะสำหรับคิงนะ คิงฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะลายใบสวยมากหลอดใหม่กำลังจะบานด้วยนะคะ180 บาทนะคะสำหรับคิงนะคะ